โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆสำหรับเกมนี้นะครับดูน่ารักมุ้งมิ้งนะครับเป็นเกมเก่าๆอีกหนึ่งเกมนะครับแต่ทำไมถึงวันนี้ผมกล้าเอามาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเพราะว่าผมมีช่วงเทคนิคนะครับในการเล่นมาบอกกันอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่ในช่วงเวลา ตีหนึ่ง นะ ตีหนึ่งสิบหก นาทีนะครับบอกทีเดียวนะบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยอ่ะมาดูกันหน่อย ตีหนึ่งสิบหก นาทีอย่างนี้นะครับสำหรับเกมค่าย PG แล้วลิขสิทธิ์แท้ยุทธแท้เท่านั้นนะครับไม่ใช่เอาไปใช้กันซีซัวนะครับวันนี้เอาเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็จะจัดที่ bet หนักไปเลยไล่ bet ละ200ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับเพื่อนๆนะครับว่าเทคนิคนี้นะครับเอาให้เป๊ะนะช่วงเวลาที่บอกนะครับ ผิดพลาดไปแค่นาทีเดียวนะครับอาจจะยุ่งเหยิงกันได้นะครับ เกมนี้ไม่มีให้ซื้อฟรีสปิน แต่เข้าวาย3ตัวเมื่อไหร่ก็คือเข้าโบครับ มาลุ้นกันครับอีกแค่ตัวเดียววันมอฮะเพื่อนๆเรียบร้อยครับไม่มา ใจเย็นครับในการปั่นเรารู้เทคนิคอยู่แล้วนะครับยังไงมากน้อยยังไงต้องมาครับ เราไม่ได้พูดกันซีซัวนะครับเดี๋ยวให้คลิปมันเล่าให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับผมไม่ใช่คนพูดสุ่ม4สุ่ม5กันอยู่แล้วนะครับสุ่ม6สุ่ม8อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับสำหรับใครอยากให้ผมปั่นให้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ทิ้งยูทมาได้เลยขออย่างเดียวให้เป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับ เรียบร้อยครับอย่างนี้จบครับเข้าแล้วครับ เข้าแล้วครับเพื่อนๆแต่คอมโบยังไม่หยุดเลยนะครับไหลต่อได้เรื่อยๆครับคูณ8ครับ คูณ9ต่อเนื่องครับจบครับเพื่อนๆจบครับวาย4ตัวครับเพื่อนๆ ติดกันยับ โอ้โห หวานเจี๊ยบมาก่อนแล้ว 6,400 ครับเอาเข้ามา 3,000 ตอนนี้บวกแล้วครับบวกมา 5,000 แล้วครับ นะครับเพราะมันขึ้นมา 8,400 นะครับบวกมา 5,000 กว่าครับเพื่อนๆจัดไป10หมุนนะครับเพื่อนๆเอ้ย8หมุนนี่ขอไป นะครับ Y4 ด้วยนะครับรวมกันเราอยู่ผมบอกแค่นี้แหละ จบฟรีนี้ยังไงก็ได้เลิกกันแน่นอนนะครับ เรียบร้อยครับมาอีก 4,300 ครับโอ้โหแน่นอนว่ะเห็นปะ คูณ12 3,300 มา วายขอให้มันติดกันหน่อยดิเพื่อน ติดกันอย่างนี้รับเต็มครับติดกันอย่างนี้รับเต็มครับมาอีก 4,900 โอเครู้เรื่องคูณ15มาดิ 1,800 คูณ16โอ้โห หวาดเสียว นะครับเห็นว่าใช้เวลาไม่นานนะครับเราเล่นมันนะครับอย่าให้มันเล่นเราบอกแค่นี้แหละ เกมแม่งเดือดจริง นะครับน่ารัก เหมาะสม กับแบบว่า ทุกเพศ ต้องบอกว่าทุกเพศนะครับ แต่ว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะครับก็ไม่ควรรับชมหรอกนะครับ มองให้เป็นเกมนะครับมองให้เป็นเกมนะครับเพื่อนๆมองให้เป็นเกมนะ สวยครับบวกอีก2ฟรีเพื่อนๆไหลต่อยาวๆครับ ไหลต่อยาวๆไม่เกิน3นาทีอ่ะ คอมโบไปแล้วครับ คูณสูงสุดตอนนี้นะครับ23ครับ โอ้โหเพื่อนๆต้องบอกว่าไม่แย่เลยนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับ เป็นเกมเก่าแล้วบวกมาอีก 8,800 ครับเพื่อนๆ หมุนสุดท้าย เอาได้ฟรีอีก3หมุนหวานเจี๊ยบเลยโอ้โห โคตรคล่องผมบอกแค่นี้แหละโคตรคล่องครับ สวย 2,400 มา ไปต่อ ไหลยาวๆมาดิ 2,800 มาดิไหลยาวๆมาดิคูณ25มาดิ 2,500 มาดิมาดิหวานเจี๊ยบพอไหมหวานเจี๊ยบพอไหมเพื่อนๆบอกแล้วนะครับเพื่อนๆจับเวลาได้เลย ไม่เกิน5นาทีควรเลิกเล่นแตกแน่นอนถ้าเลือกช่วงเวลาถูกอย่างที่ผมบอกนะครับ อย่าไปดัดแปลงมั่วครับเพื่อนๆใช้สูตรจ่าวงจ่าวิทย์นะครับไม่มีครับเพื่อนๆนี่ต้องสูตรนี้เท่านั้นครับ นะครับมาอีก 6,300 ครับ โอเคจบสวย จัดไป13หมุนครับ 47,000 ครับสุทธิตอนนี้นะครับดีดขึ้นมาเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน ดีดมา 56,000 เอาเข้ามาแค่ 3,000 เท่านั้นนะครับ ไม่แย่ไม่ยาก อย่างที่เพื่อนๆคิดแน่นอนนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอยู่ทางด้านล่างแต่ขอเน้นย้ำนะครับขอให้แบบว่า เล่นเถอะครับลิขสิทธิ์แท้ยูแท้นะครับเท่านั้นพอรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างลองจิ้มเข้ามาลองเปิดใจกันดูก่อนนะครับมองให้ใช่มองให้ฉายแล้วค่อยตามนะครับเพื่อนๆอย่าไปเล่นเพื่อของเถื่อนนะครับล็อกแน่นอนนะเพื่อนๆการันตีได้นะครับสำหรับใครอยากให้ผมปั่นให้นะครับติดต่อมาได้ไม่คิดอะไรนะครับขออย่างเดียวยูแท้ลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นพอจ้าไปละไอ้แบนแยกย้ายขออนุญาตเอาออกก่อนแคปรูปนี้มารับไปเลยคนละ220ท่านนะจ๊ะ